มามาเซียนกำลังเตรียมตัว เตรียมตัวนะครับ
เอามืออีกลูกมือผ่านอาทิตย์นี้บ่เที่ยง
ท่านอาทิตย์นี้เป็นไงเซียนสบายมาก
พระเอก
เอาคู่มือแล้ว
เป็นพระเอกแล้วนะเซียน
การว่าอาทิตย์
เมื่อนี้
ครับพี่น้อง
เซียนคาดว่า
มื้อนี้มาตาม
ผ่านมาสั่นพี่น้อง
เพี้ยนบ้านแนวทางข้ามโขงเซียนลุนนะครับพี่น้อง ผู้ใดเข้ามากับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ตลอดมันมาเซียน
เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องน้ำ นะครับ
วันศุกร์นี่สิผ่านอยู่
เราเซียนก่อนเด้อครับพี่น้อง
ผ่านอาทิตย์นี้ผ่านตลอดเซียนเซียนมาพี่น้อง
คิดไม่ก็เริ่มไม่ให้ก่อนละทิศทางมัน การเติมมาเบื่อนี่ที่
เริ่มเริ่มสัปดาห์ใหม่
เริ่มไม่ก็ปรับสูตรใหม่ไปนั่นแหละ สูตรเก่าว่าได้แล้วล่ะ
น้ำเฮ็ดใหม่ไปตลอด
ไม่ไปเรื่อยๆเนี่ย ว่าคู่มือเด้
อาเฮ็ดเบิ่งสูตรอันเซียนใหม่เข้าตรงเป๊ะศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดนี่บ่ถือแต่เสาหัวของเกินแม่นบ่เซียน อันผู้ผู้ใดซื้อนี่ถือก็
เข้าตรงที่เนาะเซียนเนาะ
เราส่งคักอยู่
กันผู้ใดซื้อ
บ่ได้ใส่เสียเน้น
มันอยู่บ่เน้นเอาก็ยังบอกเพิ่นแล้วเด้ว่าให้ซื้อทุกตัว
เน้นใส่เจ็ดสองมันมาเจ็ดสองสองซะตัว
อืม
ที่จริงสูตรมันมันเน้นแล้วสองหางเน้นมาก
มามามาเซียนมานั่งขา
เติมพลังแล้วไป
กาเริ่มแล้วตอนนี้เริ่มมาได้
สวยแล้วที่
มั่นใจมาก
ไว้แล้ว
นั่งเป็นหลักฐานเลยก่อน
ตามนี้ที่
เซียนอยู่
ไปใส่กล้องให้เด้อเซียนเด้อ
โอ้ยขอโทษ
นั่งเป็นหลักฐานไว้เลย
ตัดผมดิมื้อเช้า
เออผมว่าอยู่ในรถ
จับจับเลยถือว่าเนาะ ได้ คุมมันเหมือนกูตัวเนาะแต่ว่าที่ ใจหนี
เจ้าเอาเลยครับ
มุกผม เปลี่ยนนี่แหละ การจับลักลอยที่เป็นนี่
เกี่ยง
พร้อมแล้วบ่ พร้อมหรือยัง
ตอนนี้มาแล้วไป อ่าพร้อม
สมุดมาปากกาพร้อมเอ๊ะ
อืม
พร้อมนี่ว่นพร้อมหยังพร้อมตั้งท่าสิเขียน
เนี่ย
ความตั้งท่าสิเขียน
สมุดมาปากกา สมุดไปถ้าปากกาว่าไปนะ
สวัสดีครับเซียนรุ่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีค่ะเซียนลุน
มันข่าวด่วนแล้วเนาะ
อืม
ท่าน
โอ้วันหาโดนแล้ว
มันเพิ่นอืมข่าวด่วนเลย
โอ
โอ้ยิ่งยางยิ่งยางเลยเนาะ
้ย ตั้งกล้องมีแนวมาเลยเนาะ
อ่าเขียนเลยครับเขียนเลย
เอา เลยเนาะ
อืม
บ่ลีลา จัดเลยเซียน
ห้ามเป่าแล้วเหมือน
บ่เป่าจั่งใดข้อยสิซื้อเป่าอยู่
ซื้อรถจะซื้อเป่ารัดด้วยมันก็บ่ออกเป่า
ฮะ
ที่เจ้าซื้อเป่ารัดด้วยมันจังสิบ่ออก
แน่เจ้าคือวางซั่นเนาะบัด คันข้อยซื้อมันบ่ออกบ่โอ้ยเนาะ
อืม
จ้างข้อยซื้อแหน่ซั้น เลขเจ้าสิว่าได้ถูก
ตามแนวทางข้ามโขงเซียนลุน
กระเป๋ามันที่มาอย่างเสียน
ตัวเรียนมันนี่แหล้ว
ถามมันมามันติดเป๋า
อืม
ถามมันเป่าไหม
มีเจ็ดมีแปดมีหก
มันเป่าก็เจ็ดเจ็ดแปดแปดหกหกนี่แหล้ว
โอ
หกหกหกเปอร์เซ็นต์
้
อืม
เอ้า
อ๋อ
ทุ่มหมดเมียละข้อยหกหก
มันเป่ากับตัวเรียนมันนี่แหล้ว
มันสิเข้าตัวเด่นโลดแม่นบ่
อืม
มาก็มาตัวเด่น
ง งหนึ่งเดือนสองเนาะมาสองสองนี่
อืมเด่นสองก็มา
เออแม่นอีหลีอะ
มื้อนี้มันสิมาหกหก
อย่าว่า บ่ให้เบิ่นยังว่า
เซียนบ่ได้จับ
บ่ให้
เซียน
อะ
เบิ่น
บ่ปลื้ม
โอ
เซียนบ่ปลื้มเป่า
เซียนบ่ชอบเป่า สอบแหน่
เบอร์เซียนรุ่นยังเอาถ่ายคลิปนะพี่น้อง
ผู้เพิ่นเข้ามาใหม่เพิ่นอยากได้เบอร์
ตัดผมบอกหาพี่ลำเสือ มันเบาหัวเบิ่งซะ
จำได้ไหมกันนะ
เซียนรุ่นต้องการสมาธิกำลังเขียนเลขอยู่เด้อพี่น้องใจเย็นๆครับ
เจ้าให้อีกหางหนึ่ง
ตัวคะนิ่งหมดเซียน
อืม ตัวนี้
ยังเบอร์ทีเดียวนะครับพี่น้อง เขียนเราเขียนแล้วกัน
ย่านจับรับรวยมันปิดเป็นตัวซะได้เลย ย่านเน้นปิดตัว ระวังตัวเก่าเด้อมื้อนี้
ตัวไหนเสี้ยนตัวเก่า
เจ็ดศูนย์นั่นแหล้ว
เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ได้วงกลมบ่ว่าหั่น
บ่มีบ่เอาในนี้บอกไว้ซื่อ
บ่งวดที่ผ่านมาไหมได้วงกลมบ่
มันออกแล้ว
มันก็สิออกตัวบ่วงกลมเจ็ดห้านั่น
อืม
ซื้อนี่แหละ
แม่นอยู่
เออ
เลี้ยงไว้
เลี้ยงไว้แล้วเด้อมื้อนี้เซียนมีผู้เลี้ยงไว้แล้ว
เลี้ยงไว้แล้ว
สันเซียนวงกลมบ่ใครเข้าได้พี่น้องมันที่เอาเข้าตัวที่บ่วง
หลายมือแล้วที่อาทิตย์
อืมตามตามสังเกตมาเนี่ย
เข้าอยู่
แอดสังเกตมาว่า
เขาอยู่แต่เขาตัวบ่วง
แม่น
แนะนำให้ เอฟ ซี เอาเบิดคุโตนั่นล่ะ
ไม่น่าสิจัดว่ามัน
ส่งส่ง
เลี้ยงแล้วดิ
เราเร่ง
เลี้ยงไว้แล้วตัวใดในใจหั่น
เลี้ยงใจมันเด้ที่
เจ็ดห้านี่ล่ะเลี้ยงใส่แล้วนี่
เร่งไว้แล้ว
บ่มี
ตัวบ่วง
ตัวบ่วง
โอ้ยฟังเอาเด้อครับแอดมินกันเร่งแล้วแล้ว
มื้อนี้คือส่งเลี้ยงคักแท้เนาะมื้อนี้สิเป็นแนวใดเนาะมื้อนี้
ความมั่นใจหลายมันได้เซียนมัน
ต่อต่อ
ท่อเข้าเท่าไหร่เซียน
เจ็ดสิบแปดสิบ
ความมั่นใจเจ็ดสิบแปดสิบคือเก่า
เสี้ยนบ่ฟันบ่เสี้ยนถามแต่ฟันเด้
ส่วนเจ้าเสียดอก
บ่ได้นอนบ่เลยบ่ฟัน
ไม่ได้นอน
นอนมื้อละจักชั่วโมง
สามชั่วโมงนี่แหละประมาณนี้
ทุ่มหนึ่งนอนตั้งแต่สี่ทุ่มยัง
ปานนั้นกระปองก็มูคิดคณิตศาสตร์ออกเป๊ะๆไว้
อันนี้คิดเร็ว
อืม
หัวบ่งอกตอนละขนาดคิดดูๆกันได้
เบิ่งซุมบ่คิด
ซุ่มหมกมุ่นหัวบ่งอกคนบ่คิดมากว่าซั่นเพิ่นว่า คนบ่คิดหลาย
มันเป็นน้ำเซลล์ผิวซื่อๆดอก
แต่ละสามตัวตัวเจาะ
เซลล์ผม
ตัววงให้เพิ่น วงให้ผิดตัวอีก ตัวเจาะเด้อมื้อนี้
เอาตัวเจ้าบ่
อืม
อืม เอาให้
มื้อนี้เซียนว่าให้เอาตัวจอว่าซั่น
อืมจับให้ตัวเดียว
เอฟ ซี
ยันแต่หากับหกแล้วมาเป็นหลักร้อยเด้ทั้งว่าจับสี่เลี้ยงใส่สี่อยู่
เซียน ให้เอาตัวจอตีเหมือน
อืม
เจ้ามั่นใจบ่เซียน
อ๋อก็มั่นใจอยู่นะ
มันสิบ่ออกหกหกเจ็ดห้าไปจั่งซั้นบ่เซียน
อืมมันที่ออกคือคือว่า
เซียน เจ้าว่าอั่นถ้ามาตัวเก่ามันสิเป็นตัวใด
เจ็ดศูนย์นั่นเนี่ยมันสิมาขึ้นบนได้บ่คันมันมามื้อแต่ว่าบ่จับให้ว่ามันออกแล้ว
โอ้ โอ้เซียนบ่จับเจ็ดศูนย์
อ่า แต่ว่าให้ระวังไว้
อืม ระวังไว้ซื้อกันไว้ก็ได้พอได้ทุนขึ้นมา
อืม
ผู้ใดมาแห้งเซียนมื้อนี่ คิดว่า
คิดว่าบ่
แม่น
เจ็ดกับแปดสองตัวนี่
เจ็ดกับแปดมาแห้ง
อืม
แม่นแล้วล่ะเจ็ดให้
เจ็ด
จักเปอร์เซ็นต์ก็เมื่อนี่มั่นใจ
เจ็ดสิบแปดสิบ
เจ็ดสิบแปดสิบ
เก้าน่ะ
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์
ห้ามเบิ้ลพ่อ
มันสิเบิ้ลตัวใด
มันเบิ้ลกับเบิ้ลหกหกเจ็ดเจ็ดแปดแปดนี่ละ
คันแม่นเบิ้ลติ
อืม
แต่ว่ามื้อนี้บอกคือได้ยินว่าบอกพี่น้องให้เอาตัวเจาะ
เอาตัวเจาะไว้หลายล้วนหลายกว่าตัวบ่เจาะ
อืมแสดงว่ามื้อนี้
โอ้
อืม
เซียนมั่นใจเด้อพี่น้อง
อืมทีเดียว
เพิ่นให้เล่นตัวเจาะหลาย
เอา
อืม
กว่าตัวบ่เจาะว่าซั้น
อืมบ่ว่าบ่ให้เอาซุมบ่เจาะเด้
ก่อน รอจักหน่อยก่อนพี่น้อง
ให้เล่นเบิดคุตัวคือเก่าเนาะเซียน
ให้เรียนมาผู้โตแต่ว่าให้หนักซุมเจาะ
อืม
ที่เซียน จัดให้นี่ให้เอาเมิด
อืม
แต่ว่าให้เน้นตัวเจาะ
แม่นให้หนักตัวเจาะ
ตัวเจาะมีตัวใดแน่เซียน
ตัวเจาะก็มีเจ็ดสี่แปดสี่ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดหนึ่งแปดสองก็กับแปดศูนย์นี่ละ
สามตัวเด้
แคปหน้าจอนะครับพี่น้อง
สามตัวก็ สี่เจ็ดหนึ่ง สี่แปดหนึ่ง สี่แปดศูนย์ห้าแปดศูนย์นี่ละกันห้าหามามันก็สิเป็นเจ็ดห้าแปดห้าคือว่าน่ะเรียกล่างเอาว่าระวัง
อ่า อ่า เอา
หาไว้
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์วันนี้
แปดสิบ
แปดสิบ
อืม
เซียนมั่นใจแปดสิบเปอร์เซ็นต์พี่น้อง
แต่ว่าอาทิตย์นี้บ่ทันได้พลาดเนาะเซียน
บ่ทันได้ หลุดอยู่ดอกเข้าได้อยู่ เอฟ ซี ก็พอได้ป่นไปนำอยู่
อ่า
พอได้ป่นได้แจ่วเนาะ
อืมป่นได้แจ่วได้ค่าขนมข้าวต้มลูกหลานไปโรงเรียนนำอยู่
ก็ถือว่าอาทิตย์นี้คันมื้อนี้เข้าอีกผ่าน
อืมก็ผ่าน ผ่านอาทิตย์
อ่าลุ้นซอยกันพี่น้อง
อ่า
แคปหน้าจอเลยเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี
มั่นใจแปดสิบเหมือนเดิม
จะมาขึ้นฮอตลอยแค่ละเส้นอ่ะ
ว่าแล้วเราบ่ได้เป็นผู้หมุนเด้
มันย่ามมั่นใจมันผันบ่มาดิติ
เอามาให้จักหน่อยนี่
แม่น
อีกจักหน้อย
อ่า แต่สามทุ่มใครเจ้าผู้หมุนอยู่เนี่ยเจ้าหมุนถือบ่เขาก็บ่ฮู้คือกันนะครับ
มาหยุดตัวของเฮาเนี่ยติ
นะพี่น้องแคปหน้าจอนะครับ
แคปหน้าจอเลยตำลาวเซียนรุ่นวันนี้
พยายามเป็นตัวเจาะอันเอาไว้หนักแน่จังหน่อยหลายก็ตัวบ่เจาะ
ฟังเอาเด้อพี่น้อง
ว่าที่เจาะศูนย์เจ็ดยืนแล้วเป็นแค่นิ่งหิ้งเขี้ยมอยู่บางนึงก็เลยบ่วงให้มาลงนึง
มันสิคือมือเจ้าอันคือนำแปดสามแปดสองมื้อนั้นเด้
ศูนย์เจ็ดอันเจ็ดหาว่าแท่นศูนย์เจ็ดพอดี
เดี๋ยวมันจะมาเนี่ย
อืม
เดี๋ยวเออ
นี่สิมาเดี๋ยวนี้แล้วที่
มันสิมาตัวนี้ได้มื้อนี้
เอาพี่น้องจดเอาเด้อเอาเซียนบอกเบอร์โทรพี่น้องเพิ่นนะ
ศูนย์หกสี่สาม
ศูนย์หกสี่สามนะครับ
เก้าแปดห้า
เก้าแปดห้า
เจ็ดเก้าสี่
เจ็ดเก้าสี่
มีเวลารับก็สิได้รับคันบ่มีเวลารับก็บ่ได้รับตอนละ
อันนี้คือเบอร์โทรเซียนเด้อ
เพิ่นอยากได้อันสุดเต็มนอกรอบน้ำเจ้าเซียน
อืม
ก็ไปยังโทรมาคันมีเวลาได้รับก็สิรับอยู่
บ่มีเวลาก็ขอโทษล่วงหน้าไว้
มีเวลาก็ขอโทษล่วงหน้า
ถ้าบ่ได้รับก็คือบ่ว่างเด้อพี่น้อง ถ้า
ลางเที่ย
ถ้าว่างเซียนก็คือรับ
บ่ได้รับ
บางเที่ยเฮาก็เฮ็ดธุระอยู่เนาะ
ธุระ
เซียนของบหน่อยทุนหน่อยให้พี่น้องเพิ่นแหน่เซียน
ห้องไหนก็เจ็ดสี่แปดสี่นี่แหละ
ครับ
อืม
เจ็ดสี่แปดสี่
อืมเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดหนึ่งแปดสองนี่แหละ
ครับ สามตัวเดเซียน
สามตัวไปสี่เจ็ดหนึ่งสี่แปดหนึ่งนี่แหละ
ครับ มั่นใจนะเป็นไรครับ
ก็มั่นใจอยู่ อืมแต่บ่มักสี่ก็เอาหาใส่ตามที่จับให้นั่นแหละ หาหามา แต่ว่าในชุดเต็มมันก็มีนะอีหาหาอยู่ มีหอดหกคนละหลักร้อยมัน
ครับ
มีตัวพันคุณพันมาเซียน
คุณฟันก็มา สี่เจ็ดหนึ่งสี่แปดหนึ่งนี่แหละ
อันนี้คือเซียนมัก
อืมสี่แปดศูนย์นี่แหละ
ต้องมาแท้
ต้องมีให้
ได้เฮกันบ่มื้อนี้เซียน
ต้องมีให้เห็นละอยู่ในนี่
ครับ
แต่ห้ามกันบ่เบิ่น
หากบ่เบิ้ล
อืมห้ามบ่เบิ่น
คิดว่าเบิ้ลถ้ามันสิมาตัวใดเซียน
มาตัวเดียวนั่นแหละเจ็ดเจ็ดหกหกแปดแปดนี่แหละ
เจ็ดเจ็ดหกหกแปดแปดเด้อพี่น้อง ข้ามโขงเที่ยวลาว
ถ้าชอบเบิ้ลเนาะ
อืมกันกันบ่เบิ่นก็กวาดกันเท่านั้นแหล้วตัวเด่นกวาดกันเท่านั้นแหละเจ็ดหก เจ็ดแปดแปดหกเท่านั้นแหล้วเพียงสี่เท่านั้นแหล้ว
ข้ามโขงวันที่ยี่สิบสองสิงหาหกแปดเด้อพี่น้อง
เอฟ ซี ก็จับกัน เอฟ ซี ก็เก่งผู้คนอยู่ดอก
เอฟ ซี เซียนรุ่นมีแต่ผู้เก่ง
มีผู้เก่ง
เพิ่นเริ่มสิซ้อมถือแล้ว
ๆซ้อมถือแล้ว
จับเอาเป็นแล้ว
ซ้อมทาง ถือแล้ว
เลขมาตัวใดก็มื้อนี้มั่นใจเซียน
เจ็ดกับแปดนี่แหละ
เจ็ดกับแปด
เจ็ดหกแปดนี่แหละตามตัวนี่แหละ
สามตัวเจ็ดหกแปดเอามาจับเอา
อืมเอาเอาหาตัวดีเล่นเรียนมากกว่าเอากันมันบ่กอดกันกันมันกอดกันไป
อยู่นี่แหละ
นั่นแหละอืม บ่ได้จับเลขกอดเนี่ย ตัวเด่นกอดกัน
ของบหน่อยอีกจักรอบแหน่เซียน
เจ็ดสี่แปดสี่ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดหนึ่งแปดสองนี่แหละ
งบน้อย
อืม
ตัวใดก็อีกย้ำอีกแน่
เจ็ดสี่แปดสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดหนึ่งแปดสองนี่แหละงบหน่อย
สามโตเซียนสามโต
สามตัวก็สี่เจ็ดหนึ่งสี่แปดหนึ่ง สี่แปดศูนย์ กับห้าแปดศูนย์นี่แหละแล้วกันห้าหามา กันหามามันก็จะเป็นเจ็ดห้าแปดห้าแหละ
สำหรับงบน้อยเด้อจ้า
ถ้าเบิ้ลมาได้บัด
ถ้าเพิ่นมากก็เจ็ดเจ็ดหกหกแปดแปด
ตัวให้ระวัง
อืมแต่มันกอดกันเรียกเด่นกอดกันก็เจ็ดหกแปดหก แปดเจ็ดไปนั่นตัว ทางมันไปไปอย่างนั้นแหละ
ระวังยังก่อน
อืมระวังเจ็ดศูนย์ตัวเขานะ มันจะขึ้นบนเออมัน
ตัวเฝ้าระวัง
เออ
งบหน่อยทุนหน่อยเซียนจักรอบนี่
เจ็ดสี่แปดสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดหนึ่งแปดสองนี่แหละ
งบน้อยทุนน้อยสามตัวเด้เซียน
สามตัวก็สี่เจ็ดหนึ่งสี่แปดหนึ่งสี่แปดศูนย์ กับห้าแปดศูนย์ตัวหนึ่งกันไว้หาหามาสิเรียกหลักร้อยมาถือให้ถือบ่ กันบ่มัก เรียกสี่ก็เอาเรียกหามาเป็นหลักร้อยก็ได้
อยู่ในหันละติ
อืมนั่นแหละ
ให้นาขึ้นดีๆเด้อ
ขอให้มันมันทันหนึ่งมันแล้ว เอฟ ซี ได้เฮสามตัวเตียเนี่ยผิดแต่ละตัวอยู่หั่นสามตัวก็ได้
เกือบอยู่หั่นบ่
เออจะเกือบอยู่หั่น
ชอบจัดขัดผ่านคือเก่าล่ะพี่น้อง
ปิดอยู่ เนาะ
นี่อยู่เศร้าเสียน
แต่ขั้นเขียวเว้ย
ความคาดหวังมื้อนี้เป็นจังได๋ก็เซียน
เขา
เขาแม่นบ่
เขาแน่นอน
เขา
แท้เขาแท้ มาแท้แน่นอน
เอาให้เขาอย่างเดียว เอฟ ซี ยังสิมีทุน
เซียนว่า
เอฟ ซี ยังสิได้
เขาแท้แน่นอนเด้อครับพี่น้อง
มื้อนี้รุ่นให้เขาอย่างเดียวเนาะ
ให้เขาอย่างเดียว
เข้าสามตัวมันบ่เสีย
เขาเมื่อเรื่องบนเรื่องล่างเรื่องสามตัวเนี่ย
โอ้มือนี่แห้ง
ถล่มทลายเลยบ่
อืม
ไว้รุ่นเข้าสามตัวตรงเดียว
แดดถล่มทลาย ไม่รุ่น
บ่ให้มีปองออก
บ่ปั่น
ย่องเล่นไปนู่น
วันให้ยัง
บ่ปั่นไผเลยตอนนี้
ว่า
ผู้เดียวเลย
เดียวเห็นแขนเลยนะ
ทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัว
อืม
เอาหลอดที่ผ่านมาเป็นยังไง
เอาหันมาจากหน้อยนึง
ครับที่ผ่านมาเขาขาเดียว
เออเอาพี่น้อง
เขาขาเดียววันจันทร์เขาสองขาอยู่ ชุดเตรียมว่า
เจ้ามือเป็นยังไงเจ้ามือ
เดี๋ยวมือก็
เริ่มย่านไป
เริ่มแล้วเด้
เดี๋ยวมือข้างอ้อยๆ
แม่นจนเจ้ามือยาน
สูตรนี่สูตรเจ้ามือย่านเด้อพี่น้องมวนเว้าเล่นนี่ย่านอีหลีให้ว่าเอ้ยซื้อเสี้ยนรุ่นนี่แล้วนี่นี่ขาสั้นไว้ก่อนมาสั่นเจ้ามือ
เขาก็ย่านแล้วอย่าแข้งรถถอยบ่มีใจเจ้าเขาว่า
โอ้ย
แย่งได้เด้อข่อยบ่จ่ายสิ
เออ
ไปเอาแต่ทุนบ่
ซื้อก็ซื้อตัวติถือบ่จ่ายบ่
อืมใจเขาก็ใจบ่หมดแล้วข่อยบ่มีใจเจ้าเนาะเขาว่าซั่นน่ะ
เขาคู่ไว้แล้วโอ้
อืม
ซื้อแต่แม่ติ
อืม
เจ้าอยากซื้อได้เตี้ย
เออ
ถือมาบ่จ่ายดิติ
เอาสูตรนี่ตัวนี้
เป็นจังซั่นว่าพี่น้องทั้งบ้านพี่น้อง
ทางบ้านพี่น้อง เอฟ ซี เป็นคือกันบ่
คือทั้งบ้านเซียนรุ่นบ่ติ
เขาบ่ย่านเฮาแล้วจะซื้อมาลวดเขาว่า
เออ
ว่าสิจ่ายเจ้าบ่เท่านั้นล่ะว่าติ
อืม
แต่ว่าเงินเจ้าต้องเอาออกกระเป๋ามา โอ้
ซื้อสดงดเสียอุ่นเนี่ย
อืม
เดี๋ยวทวงแต่ว่าย่ามออกบ่จ่าย
ยามว่าบ่จ่ายต้องจ่ายเครื่อง ข่อยบ่มีจ่ายเจ้าเด้อเห็นว่า
โอ้สูตรเจ้ามือย่านสูตรเจ้ามือบ่จ่ายตัวนี้
อืม
แต่ว่าผู้ซื้อก็ต้องใจเด้บัดนี้
ใจ
ซื้อซื้อลวด
สุดใหญ่เด้
อืม
ซื้อเลยแต่บ่ข่อยบ่ยอมจ่ายเจ้าติ
อืม
เพราะว่า
เขาจ่ายบ่หมดนั่นแหละ
แนวนี้มันก็
เอาอย่างเดียว
หัวยื่นแท้เนาะเสี้ยนตูดมาทางนี้จังน้อยนั่นเออว่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตูดมากลาง
อ่าเห็นในเว็บในเว็บก็ เอฟ ซี ก็โทรมาว่าก็ถือโกงหลายในเว็บก็ได้อยากสิเฮ็ดแนวใดกัน
มื้อหน้าจักหน่อยแหน่
รัฐบาลเส้นรุ่นปล่อยแล้วเด้อพี่น้องปล่อยไปแล้วนะครับ
ตัวข้าเจ้าสิถือเนาะตัวข้าเจ้าสิได้ก็ได้มันมาโกงกันเยอะเว้ย
ๆเห็นไหม
เอาก็ทาแต่เอาว่าให้เอาเด้อ
เอาเอาเอาความนี้
มันเป็นได้ห้าหกโอ้ยวันนั้นเพิ่นเว้าสู่หมู่ฟัง
อ่าแคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้
เอาไปรุ่นมาแล้ว
ยายมึงเอา
เอาถ่ายคลิปเซียน
อืม ก็ก็ขัดจัดก็ผ่านอืมท่านก็เรียกเรียนเอามีเห็นแท้ๆแล้วมื้อนี้อยู่ในนี้ละ
เห็นแท้
อืม
มีเห็นแน่นอนที่เซียน
แม่นแต่ว่าจักสิละ
คิดว่าจะเข้าสามตัวบ่เซียน
ไม่มันเที่ยวหลุดแต่ละตัวอยู่
เนาะ
มันจับบ่
ซุยหน้าซุยหลังก็ได้มื้อนี้สิบ่เข้าอยู่บ่
ถือกัน หลุดแต่ละตัวอยู่
ๆตรงนี้เห็น
ยังไม่เห็น
มื้อนี้ต้องมีให้เห็น
จักสิชุดได้ละชุดเจาะชุดจุดบ่เจาะเฮาเท่านั้นล่ะ
แต่ว่าอย่าชะล่าใจเด้อ เอาหมดซุโตโลด
อย่าลืมตัวเก่ามันล่ะตัวมันออกไปแล้วหั่นน่ะ
ตัวเจ็ดศูนย์
หามันขึ้นบนเออหามันขึ้นบนมื้อนี้
รัฐบาลไทยออกคลิปไปแล้วเด้อพี่น้องเขาไปเบิ่งใน อ่า
YouTube
ใน YouTube แหละอืมมีเลขดับเลขหยังก็ไปตัดออกเอา
YouTube ครับใน YouTube มี
อืม
ครับ
ออกไปแล้ว
อืม ปล่อยไปแล้วชุดเต็มชุดใหญ่มันนั่นแหละ
สำหรับรัฐบาลไทยเซียนรุ่น
มีเลขดับเลขหยังก็ไปตัดออกเอา
ปล่อยไปหมดแล้วทั้งสามตัวสองตัว
เอาขอบคุณเซียนรุ่นหลาย ๆ ครับ
ครับผมขอให้พี่น้อง
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับขอบคุณเซียนรุ่น
เอฟ ซีโชคหมานครับ
ครับ
หลายๆครับ
มื้อแลงโชคหมานกันเฮงๆปังๆเงินได้
ตามตามนั้นแหละครับ
ต้องอย่าง
ค้ำใช้
เอฟ ซี
เดียว
แนวทางเซียนลุนข้ามโขงนะครับ
ระวังเป่าหกหกเด้อว่าซั่นเซียนว่า